rurakphasathai
ตอนอัฒจันทร์-อัศจรรย์
โอ้โห คนดูเทนนิสกันเยอะแยะเต็มอัฒจันทร์เลย
ดีใจพูดว่าอัศจรรย์น่ะผิดที่ถูกต้องคืออัฒจันทร์รู้ไหมมันต่างกันทั้งการเขียนการออกเสียงแล้วก็ความหมายด้วยนะ
พี่พศช่วยอธิบายหน่อยสิครับว่าต่างกันยังไง
คำว่าอัศจรรย์เขียนออ่างไม้หันอากาศสอศาลาจอจานรอหันยอยักษ์กรันแปลว่าแปลกประหลาด
แล้วคำว่าอัฒจันทร์ล่ะคะ
ส่วนอัฒจันทร์คำว่าอัดเขียนออ่างไม้หันอากาศทอผู้เฒ่าแปลว่าครึ่งคำว่าจันทร์เขียนจอจานไม้หันอากาศนอหนูทอทหารรอเรือการันแปลว่าพระจันทร์รวมกันแล้วอัฒจันทร์แปลว่าที่นั่งเป็นขั้นๆสำหรับดูการแสดงลักษณะเป็นครึ่งวงกลมจำไว้นะว่าเราคนไทยต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง